สบายดีและสวัสดีท่านผู้ชม พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวมนต์คนบ้านเราคือเก่าพี่น้อง ยามแลงๆ ของวันเสาร์ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 25 มกราคม 2568 บ่าวมนต์คนเหล่านาก็ได้สิมารีวิวพี่น้อง รีวิวบรรยากาศก่อนจะไปบางแค อยู่ที่รถสองแถวพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลย ตอนนี้ข้อยก็ยืนอยู่ที่ถนนบางขุนเทียน บางขุนเทียนซอย 1 มารีวิวรถสองแถวพี่น้อง หลังจากที่รถเมล์หยุดวิ่งหรือว่าหยุดรับส่งผู้โดยสาร ในระหว่างวันที่ 4 มกราคม จนมาถึงมื้อนี้ก็เป็นรถสองแถวมาทดแทน ที่รับใช้บริการพ่อแม่พี่น้องชาวบางบอน และก็ชาวบางแคพี่น้อง บ่าวมนต์คนเหล่านากับยายสุก็มาใช้บริการประจำเพื่อจะไปบางแค แต่ก่อนก็เป็นรถเมล์ เป็นรถเมล์ บัดนี้ก็เป็นรถสองแถวมาทดแทนแล้วพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องใช้บริการ ก็สิลองขึ้นเบิ่งมื้อนี้ ว่าสิลองนั่งเบิ่ง ไปฮอดบางแคพุ้นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็รอยายสุ ยายสุก็เดินตามมาทีหลัง ยายสุก็เดินมาแล้ว เอา ได้ยัง บ่ รอขึ้นรถคันนี้ รอขึ้นคันนี้ นี่คือจุดพักรถพี่น้อง หรือว่าพักรถสองแถว ที่ทดแทนรถเมล์ที่ เพิ่นปิดลงเนาะ เพิ่นบ่ได้ให้ใช้บริการ ก็เหลือแต่รถสองแถว ตอนนี้บ่าวมนต์คนเหล่านาดก็สิไปบางแคพี่น้อง สิไปบางแค รถก็ออก ระยะเวลาก็ 15 นาทีพี่น้อง 15 นาทีเพิ่นก็ออก ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ นี่เพิ่นเข้ามาตัวนี้ อันนี้รถเพิ่นเข้ามาพี่น้อง มาจากบางแค ต้องสิแม่นคันนี้แหละ คันนี้ตัวนี้เอ้ย คันนี้ บ่ขึ้นรถรอบ่ หลังจากรถเมล์สีฟ้าได้ปิดตัวลงพี่น้อง ก็มีรถสองแถวมาทดแทน จากบางบอนไปบางแค เพิ่นก็สิเข้าอันตลาดบางแคคือเก่าบ่ บ่เข้าเนาะ ต้องใช้สิไปแล้วก็สิวนมาเลยเนาะ
ขับรถมา
ไปก็วนมาแล้วนั่งไปจนสุด สุดถนนพระราม ถนนเพชรเกษมพุ้นแหละเนาะ
ลงอยู่เพชรเกษม ต่อรถไปหน่อยได้บ่
แม่น ตอนนี้กำลังขึ้นรถสองแถวพี่น้อง นั่งไปบางแค ราคาก็ 8 บาท 5 โมงครึ่งได้เพิ่นว่าเพิ่นออก เพิ่นออกก็ 5 โมงครึ่งเพิ่นว่า ฮะ เอา 5 โมงครึ่ง ทางนี้ 5 โมงบ่ ตอนนี้นั่งรถสองแถวพี่น้อง จะไปบางแค จะไปบางแคกับยายสุ ตอนนี้รถสองแถว กำลังออกพี่น้อง ออกจาก บางขุนเทียนซอย 1 ก็จะไปบางแค กำลัง มาฮอดสามแยกบางบอน ก็จะไปบางแคพี่น้อง ถนนเอกชัย ตอนนี้มาฮอดถนนเพชรเกษมพี่น้อง มาถึงถนนเพชรเกษมแล้ว ตอนนี้รถกำลังจะเลี้ยวไปที่ตลาดบางแค ที่กล้องข้อยส่องไปก็เป็นเดอะมอลล์บางแค ตอนนี้ก็มาถึงหน้าตลาด บางแคพี่น้อง นั่งสองแถวมาจากบางบอน หน้าตลาดใหม่บางแค หลายตลาด บางแคก็มีตลาดหลาย แต่ว่าทันได้ลง จากรถสองแถว ไป ลงจากรถสองแถวพี่น้อง จ่ายเงิน ไป หน้าตลาดบางแค
นั่นไงว่าแล้ว
มาถึงบางแคแล้วพี่น้อง นั่งรถมาจากบางบอน ตลาดผลไม้
ไปก่อนก็ได้
ว่าไงจ๊ะ
สำหรับพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาด้วยพี่น้อง จะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ไม่อยู่อะ
ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ